ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต้องกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาสผมได้ อภิปรายเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ซึ่ง สมาชิก รัฐสภาเรา3ท่านได้เสนอ หลักการและเหตุผล และอภิปรายประกอบกับท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ไปแล้ว ท่านประธานครับ ผมมีประเด็นที่จะกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติทั้งหมดนะครับ อยู่5ประเด็น เพื่อขอเสียงสนับสนุนจากทุกท่าน ให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้ง3ฉบับนี้ ดังนั้นประเด็นแรกสุดครับท่านประธานครับ เป็นประเด็นที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า ในวาระนี้เป็นวาระ รับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ประเด็นที่พิจารณาเป็นหลักคือจะรับหลักการหรือไม่ ถ้ารับหลักการ จะรับรวม ทั้ง3ร่างหรือรับแยก ไปทีละร่าง ท่านประธานครับในความเห็นของกระผมด้วยความเคารพท่านประธานและฟังมาตลอด ต้องขอบคุณ ผ่านท่านประธานยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับไม่ว่าจะเกิดจาก ไม่ว่าจะมาจากซีกใดท่านสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านนะครับ ตัวแทนของพรรคภูมิใจไทยตัวแทนของพรรคประชาชน หลายท่านได้อภิปรายสนับสนุนพร้อมที่จะรับหลักการทั้ง3ร่าง แต่มีบางท่านนะครับอาจจะมีข้อกังวลมีข้อห่วงใยอยู่ซึ่งก็เป็นสิทธิของท่าน เป็นความสวยงามในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขในความเห็นต่าง ผมเอง ก็จะถือโอกาสนี้กลับเรียนท่านประธานว่าทำไมนะครับเราต้องช่วยกันที่จะพิจารณา ในการรับร่างนี้ ท่านประธานครับ การใช้เหตุผลที่จะไม่รับร่างมีสมาชิกบางท่านบางคนนะครับ ตั้งประเด็นที่สำคัญไว้ซึ่งผมอภิปรายเป็นประเด็นที่สอง ประเด็นแรกเนี่ย กับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่าเห็นควรรับหลักการและรับรวมครับ หมายความว่าท่านสมาชิกหนึ่งท่านลุกขึ้นมาก็ขานเลยครับว่ารับหลักการ แค่นี้จบ โดยที่ท่านประธานตั้งประเด็นเลยครับว่าเราจะพิจารณาลงมติรวม เว้นแต่มีสมาชิก มีความเห็นค้านและเสนอยติว่าขอให้รับแยก ตรงนั้นเองก็ต้องมาหามติเสียงส่วนใหญ่ที่นี่ว่าจะรวมหรือแยกแต่ผมมั่นใจว่าเท่าที่ฟังเสียงเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นการรับรวม ก็จะทำให้เกิดการประหยัดเวลานะครับในการลงมติ ประเด็นที่สองที่ผมกราบเรียนท่านประธานคือข้อห่วงใยเพื่อนสมาชิกเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เพราะบางท่านตั้งประเด็นว่าร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคเพื่อไทย ของพรรคประชาชน สุ่มเสี่ยงต่อการขัดหรือแย้งกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เป็นประเด็นที่ท่านอยากจะรอฟังคำชี้แจง เป็นประเด็นที่ท่านอยากจะดูเหตุผลประกอบ ว่าจะตัดสินใจรับหรือไม่รับ ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ในร่างของพรรคเพื่อไทยประเด็นที่ท่านมีข้อกังวลว่าจะขัดหรือแย้งกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญเอง นะครับ มีคำวินิจฉัยว่า รัฐสภา ไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง แต่รัฐสภา อาจ ไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง ถ้อยคำสำคัญนะผู้ร่าง รัฐธรรมนูญโดยตรง ท่านประธานครับ ในร่างของพรรคเพื่อไทยเราคำนึงถึงเรื่องนี้เราคำนึงถึงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการ ยกร่างของพรรคเพื่อไทยเพราะเรามีข้อกังวลครับ โอกาสที่เราจะได้ช่วยกันแก้ไขมีอยู่แล้วถ้าเราทำผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปเราจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราเน้นความสำคัญตรงนี้ครับ ในร่างของพรรคเพื่อไทยที่เพื่อนสมาชิกกังวลนะครับ โดยเฉพาะในมาตราที่เกี่ยวกับที่มาของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรร่างของพรรคเพื่อไทยใช้สสร เป็นผู้ยกร่าง เราให้ความสำคัญกับความเป็นสภาครับ ที่มาส่วนที่หนึ่งเนี่ยมาจากพี่น้องประชาชน ที่ผ่านการ เลือกตั้งแน่นอนครับเพื่อนสมาชิกบอกว่าเป็นเลือกตั้งทางตรงแต่เลือกตั้งทางตรงนั้นเนี่ย ในร่างของพรรคเพื่อไทยบอกเป็นการเลือกตั้งทางตรง ไม่ได้เลือกตั้งสสรนะครับ ในมาตรา 256/6 เราเขียนไว้ชัดเจนครับท่านประธานครับผมจะขออนุญาตอ่านให้ท่านประธานฟัง คณะกรรมการเลือกตั้งจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ที่สมควรได้รับการเสนอชื่อ เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ เลือกผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อเป็นสสรครับ300 คน แล้วมาให้รัฐสภาเรา คัดเลือกเหลือ100 คน รัฐสภามีหน้าที่เลือกสสรเพราะฉะนั้นประเด็นคำว่าสสรจะเกิดขึ้นเมื่อรัฐสภาเป็นผู้เลือก เท่านั้น มันข้อกังวลตรงนี้เองนะครับเราเขียนไว้ชัดเจนครับเราไม่ได้ให้ประชาชนเลือกสสรโดยตรงแต่เลือกผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อให้เป็นสสร ท่านประธานครับประเด็นนี้น่าจะเป็นข้อที่คลายกังวลได้ มีสมาชิกบางท่านตั้งข้อสังเกตว่าในมาตรานี้ เขียนบอกว่าให้ไปตราพระราชฎีกาจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสสรนั่นคือชื่อพระราชกฤษฎีกาครับแต่การเลือกตั้งเลือกผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อ ท่านประธานครับข้อห่วงใยประเด็นที่สองที่อาจจะทำให้เพื่อนสมาชิกไม่รับร่างนี้หรือไม่รับหลักการก็คือ ไม่บัญญัติ ข้อห้ามการแก้ไขหมวด1หมวด2เอาไว้ ในตัวร่างในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านประธานครับเรื่องนี้ ท่าน รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ได้อภิปรายถึงเหตุถึงผลไปแล้ว ผมเพียงแต่มาขยายความให้ท่านประธานเห็นว่า สิ่งที่เรากังวลครับ ถ้าเราบัญญัตินี้ไปซึ่งฝากถึงกรรมาธิการเนี่ยนะครับ ฝากให้กรรมาธิการไปช่วยดูว่าถ้าสมมุติเราบัญญัติ เรื่องนี้ลงไปในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในหมวด 15/1 ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ลงไป เช่น ร่างของภูมิใจไทยครับ 256/13 เอา 255 มาใส่แก้ไขเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐไม่ได้และแก้ไขเพิ่มเติมหมวด1หมวด2ไม่ได้ ถ้าเขียนอย่างนี้ลงไปเนี่ยฝากท่านกรรมการไปช่วยดูครับ สิ่งที่เรากังวลมากในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหรือจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ มันจะมีข้อความที่ขัดแย้งกันเองอยู่ในหมวดเดียวกันฮะ ท่านจะไปทำยังไงให้ไม่ขัดแย้งกันอันนี้เราไม่ติดใจครับ เพราะอะไรครับ256วงเล็บ8รัฐธรรมนูญปัจจุบันนะครับปี60เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่า ถ้าจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด1บททั่วไปหมวด2ที่ว่าด้วย พระมหากษัตริย์ เมื่อแก้ไขต้องไปทำประชามติ ความหมายคืออะไรครับท่านประธานครับแก้ไขได้แต่ต้องไปทำประชามติ แต่ขณะที่พอแก้ไขเพิ่มเติมเสร็จนะครับสมมุตินะครับผ่านวาระ3ไปแล้วเนี่ยมันจะมี ข้อห้ามอยู่ในมาตรายกตัวอย่างของภูมิใจไทยคือ 256/13 ห้ามแก้ไข หมวด1หมวด2กฎหมายฉบับเดียวกันหมวดเดียวกันมาตราเดียวกันขัดแย้งกันตีความยังไงท่านประธานบังคับใช้ยังไงอันนี้คือเป็นประเด็นครับที่เราจะเป็นห่วงผมก็เลย มีข้อเสนอว่า ถ้าท่านเป็นข้อกังวลจริงนะครับในชั้นกรรมาธิการเราเนี่ยเราสามารถปรับแก้เราช่วยเหลือกันได้ทำง่ายมากครับ เพียงแต่บัญญัติเพิ่มเติมเท่านั้นเองว่า ให้นำ บทบัญญัติหมวด1หมวด2ในรัฐธรรมนูญปี60มาบัญญัติไว้ด้วย แค่นี้ครับ ก็ไม่ขัดไม่แย้งกับอนุมาตรา8ของ26ปัจจุบัน ซึ่งเรื่องเหล่านี้กรรมาธิการต้องไปช่วยดูครับ ท่านประธานครับในเรื่องที่3ที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานในการพิจารณาวันนี้ หลังจากที่มีรับหลักการแล้วนะครับ ที่มีพูดกันมากที่สุดคือเราจะใช้ร่างไหนเป็นร่างหลักในการพิจารณา เพราะ รับหลักการรวมไปแล้วต้องมีร่างหลัก หลายท่านก็เสนอร่างของภูมิใจไทยร่างของพรรคประชาชนนะครับผมเองอยากจะกราบเรียนท่านประธานนะครับผ่านไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน รักร่างของพรรคเพื่อไทยนะครับ ไม่ได้คิดข้างตนเองนะครับเราคิดบนพื้นฐานความรอบคอบ คิดบนพื้นฐานของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ความง่ายเป็นไปได้ไม่เกิดข้อขัดแย้ง และทำได้จริง ท่านประธานครับ เราเลยเสนอว่า ถ้าสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ใช้ร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักในการพิจารณาในการเอาร่างอีก2ร่างนะครับมาผสมเข้าไปเป็นร่างของมันที่กรรมาธิการจะทำได้ง่ายมาก จะทำได้ง่ายเพราะเนื้อหามันครอบคลุมครับ เนื้อหามันครอบคลุมเพราะหลักการที่รับมาเนี่ยของเราครอบคลุมเว้นแต่เราไม่แก้256เท่านั้นเองนะครับ ท่านประธานครับ เหตุผลที่เราเชื่อว่าร่างพรรคเพื่อไทยจะเป็นร่างหลักได้ที่ดีนะครับเรื่องที่หนึ่งครับแน่นอนครับเราสะท้อนของความเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนให้มีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง และไม่ขัดแย้งกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีข้อจำกัดตรงนั้นแต่เราพยายามเขียน เราให้ประชาชนมีส่วนร่วมทั้งภาคพื้นที่ครับมาแต่ละจังหวัดอย่างน้อย1คนใน100คนต้องมีอย่างน้อย1คนครับตามสัดส่วนและมาจากทุกองค์กรที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน เสนอตัวแทนเข้ามาตามหลักเกณฑ์วิธีการและรัฐสภาเป็นผู้เลือก มันจะกระจาย การมีส่วนร่วมไปยังพี่น้องประชาชนในฐานะมาเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีสัตว์มีสิทธิ์ตามที่เราเขียนไว้ตรงนี้ได้เลยอันนี้คือเหตุผลเรื่องแรกครับเรื่องที่สองครับ ร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นร่างที่ยืนยันเจตนารมณ์ว่าการแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นการริเริ่มการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แม้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านไปทำนองนั้นนะครับ เพราะท่านให้เหตุผลบอกว่าการเพิ่มหมวด 15/1 จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันคือการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเดิม ซึ่งมาจากการทำประชามติเพราะนั้นต้องไปทำประชามติไม่เถียงเลยครับตรงนั้นเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยยืนยันก็คือว่าการ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการสร้างกระบวนการให้มีช่องทางในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน เท่านั้น เราเลยเพิ่มบทบัญญัติของการริเริ่มไว้ครับ เมื่อผ่านประชามติ ถามพี่น้องประชาชนได้เห็นชอบว่าจะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว 256/1 ของพรรคเพื่อไทยครับบอกว่า รัฐสภา นะครับสสสวหรือสสสวร่วมกันภาคประชาชนครม.ตามจำนวนที่เรากำหนดสามารถเสนอยติ ริเริ่มให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้เข้าสู่สภาพิจารณา เห็นชอบถ้ามีมติว่าจะริเริ่มก็เข้าสู่กระบวนการของการจัดตั้งสสรขึ้นมาดำเนินการได้เลย เราเน้นตรงนี้นะครับ เพื่อให้เห็นว่านี่คือกระบวนการ ท่านประธานครับนี่คือเหตุผลข้อที่2ที่เรามีความต่างจากร่างอื่นๆท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ ผมเองต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในการจัดทำรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยเราคำนึงถึงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลัก บอกว่าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้แต่ต้องดำเนินการตามหมวด15หมวด15คืออะไรครับคือหมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมี2มาตราครับ255กับ256 เราเอง ด้วยคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับร่างเราเดิมมี การแก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 256 ที่ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย เราเอาออกทันทีครับท่านประธานครับเพื่อจะตัดกระบวนการตรงนี้ไม่ให้ยุ่งยากซับซ้อนเพราะศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องไปดำเนินการตามหมวด 15 นะ เราก็เลยใช้ 256 ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ของรัฐธรรมนูญปี 60 เป็นตัวกำหนดในการแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญเพื่อให้มีหมวด 15/1 ขึ้นมาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้คือซึ่งก็แตกต่างจาก ร่างอื่นๆ เราคำนึงถึงเรื่องนั้นเราเลยไม่แก้ 256 ครับ การแก้ 256 นะครับไม่ว่าจะเป็นการลด เรื่องของจำนวนเสียงของสมาชิกวุฒิสภาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นปัญหายุ่งยากกว่ากระบวนการเหล่านั้นจะเสร็จนะครับ เมื่อรัฐธรรมนูญผ่านไปแล้ว กรณีที่ต้องมาผ่านรัฐสภาพิจารณา3 วาระอีกก็มีประเด็นเป็นปัญหาต้องใช้เวลาอีกมาก เรื่องที่4ครับท่านประธานครับ สิ่งที่ร่างของพรรคเพื่อไทย เราให้ความสำคัญกับเป็นของความเป็นสภาร่าง สภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น องค์กรเป็นกลไกที่เข้าไปจัดทำรัฐธรรมนูญปี 6 ปี 40 ได้ดีที่สุด เพราะอะไรครับ เขามีคณะ อนุกรรมการ กรรมาธิการต่างๆเข้าไปรับฟังความเห็นตามแต่ละสาขา ตามแต่ละประเด็น ได้ครอบคลุมและกว้างขวางมาก และเขาเป็นตัวจริงลงไปครับ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาเสริม การที่มีตัวจริงลงไปตรงนี้มีผลต่อการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญที่เขาให้ความเห็นชอบ ประการที่5สุดท้ายครับท่านประธานครับเรื่องของ ร่างพรรคเพื่อไทยที่เราเสนอเป็นร่างหลัก คือเรื่องของการพิจารณาของรัฐสภา ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยบอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐสภาในการที่จะให้ความเห็นชอบในการพิจารณาร่างกฎหมายร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เป็นอำนาจของรัฐสภาเพราะฉะนั้น เมื่อผ่านสสรแล้วเนี่ยร่างของเราเลยให้สภาเป็นผู้พิจารณาครับ แต่การพิจารณาของ ร่างพรรคเพื่อไทย เราไม่ได้ไปยึดโยงการพิจารณาเหมือนกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามปกตินะครับเพราะเราให้เกียรติกับสสรในนามตัวแทนเราไปทำร่างมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำที่เป็นหน้าที่ของรัฐสภาคือให้ความเห็นชอบหรือไม่ เรื่องที่หนึ่งนะครับถ้าความเห็นชอบผ่านไปทำประชามติได้เลย แต่ถ้ามีข้อทักท้วงมีข้อพิจารณาว่าต้องแก้ไขเพิ่มเติมก็ส่งไปให้สสรพิจารณาว่าจะแก้ไขเพิ่มเติมตามข้อเสนอของ รัฐสภาหรือไม่ ถ้าสสรเขายืนยัน2 ใน 3ว่าไม่แก้ ก็ส่งกลับมาให้เราพิจารณาว่าจะเห็นชอบไม่เห็นชอบถ้าเห็นชอบ ก็ส่งทำประชามติถ้าไม่เห็นชอบตกครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องยึดโยงกับหน้าที่และอำนาจของแต่ละส่วน อันนี้คือข้อที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ถ้าสมมุติว่า นำเอาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ที่ผ่านรัฐสภาแล้วไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มา ยกตัวอย่างของร่างของภูมิใจไทย ใช้เวลา360 วันนะครับ360 วันขึ้น1 ปี ในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อร่างเสร็จเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา3 วาระ เริ่มตั้งแต่วาระที่1 2 3เหมือนกับการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมวันนี้ครับ ถ้ามีการปรับแก้256ใหม่ก็เป็นไปตาม256ใหม่ซึ่งตรงนั้นจะใช้เวลาอีกไม่น้อยกว่า6 เดือน ท่านประธานคิดดูครับจะทันไหม ผมไม่แน่ใจนะครับแม้มีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นมาแล้วเกิดมีเหตุการณ์อะไร โอกาสที่จะได้รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเป็นไปได้ยากมาก ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียน เรื่องความสำคัญว่าถ้าร่างเพื่อไทยได้เป็น ร่างหลักในการพิจารณาแล้วจะทำให้กรรมาธิการพิจารณาได้สะดวกและที่สำคัญครับยังเปิดช่องว่ากรณี ถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ มันตกไปเนี่ย เรายังเปิดโอกาสในมาตรา 256/21 ของเราเองเนี่ยมาตราสุดท้ายเนี่ย สมาชิกรัฐสภาสามารถเสนอยติ นะครับนำให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้อีก ในเงื่อนไขที่เราเขียนไว้เช่นสสรชุดเดิมต้องไม่มาเป็นสสรอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามเปิดช่องไว้ทั้งหมดนะครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับเวลาผมมีน้อยแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นต้องพูดกับท่านประธานถ้าไม่พูดเนี่ยเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ผมมีความกังวลไปอย่างสูงยิ่ง เรื่องของกระบวนการการพิจารณาจนถึงการทำประชามติครับท่านประธาน ถ้าสมาชิกรัฐสภาเรานะครับ และกรรมาธิการไม่ได้จัดทำ ผังเวลา วันนอเวลาวอไว้นี่นะครับ โอกาสที่จะทำประชามติณวันเลือกตั้งทั่วไป จะเป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปไม่ได้ครับ เอาว่าท่านนายกยุบสภาวันที่31มกรานะครับเลือกตั้ง ไม่22มีนาก็29กกต.สามารถกำหนดได้2วันนี้ ดูจากตรงนี้แล้วนะครับ สิ่งที่สมาชิกรัฐสภาเราต้องทำพรุ่งนี้ลงมติ รับหลักการ วันที่16ถึงวันที่15 16ตุลาคมนะครับถึง15พฤศจิกายนซึ่งช่วงนั้นเป็นปิดสมัยประชุมด้วย กรรมาธิการต้องเร่งทำวาระ2รายมาตราให้จบครับ ต้องจบวันที่15เลยครับ ถ้าไม่จบ15มีปัญหาแน่นอนและสิ่งที่ผมกราบเรียนคือว่า ท่านประธานรัฐสภาเองหรือพวกเราสมาชิกเองนะครับต้องเสนอให้มีการเปิดสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่3 เปิดวิสามัญเลยครับ วาระที่2ที่3ของในรัฐสภานะครับรายมาตราถ้าเปิดได้ เปิดวันที่17ครับ เปิดวันที่17พฤศจิกาวิสามัญไปถึงวันที่9ธันวาคม เอาวาระ2 3เข้า18 19ครับ ถ้าจบ19นับไปอีก15วันครับ15วันเพื่อไปโหวตวาระ3ซึ่งดูแล้วเหมาะสมที่สุดคือโหวตวันที่8ครับ8ธันวาคม เราโหวตวาระ3ในสมัยวิสามัญแล้ววันที่9ก็ปิดสมัยวิสามัญวันที่12เราเปิดสามัญ ถ้าทำอย่างนี้ทันครับประธานครับและ เหตุผลจำเป็นอย่างหนึ่งที่ผมต้องกลับเรียนประธานเพื่อ ไปนำสู่การวางแผนการปฏิบัติงานตาม วันเวลานอที่กำหนด คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นอย่างสูงยิ่งถ้าเราไม่ปฏิบัตินะครับเราจะพลาดตรงนี้ท่านประธานครับผมขออนุญาตอ่านให้ประธานฟังนิดหนึ่งนะครับมันเป็นสาระสำคัญ การทำประชามติครั้งที่หนึ่งนะครับหากรัฐสภา ประสงค์จะ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐสภาต้องร้องขอให้คณะรัฐมนตรีจัดให้มีการออกเสียงประชามติก่อนพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่มีบทบัญญัติว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของรัฐสภาเพื่อให้ความเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ประโยคทองอยู่นี้ครับรัฐสภาต้องร้องขอให้คณะรัฐมนตรีจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ความหมายคืออะไรครับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยไปถามที่ว่าประชาชนเห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม แต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐสภาต้องร้องขอเพราะฉะนั้น ในวันที่8ธันวาคมนะครับที่เรามีการออกเสียงประชามติมีการลงวาระ3เนี่ยถ้าผ่านนะครับ ถ้าผ่าน เราจะได้คำถามที่2เรื่องของ วิธีการและเนื้อหาที่จะไปถามประชาชนตามที่เรายกร่างมา และ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำไปพร้อมกันครับรัฐสภาแห่งนี้ต้องเสนอยติครับ อาศัยข้อบังคับข้อที่29ของการประชุมร่วมรัฐสภาเราเนี่ยแหละครับเสนอยติเป็นการทั่วไปนะครับเสนอยติให้รัฐสภามีมติ ให้ความเห็นชอบว่า ให้ส่งครม.ทำประชามติคำถามที่1ไปพร้อมกับคำถามที่2เลย ที่เราทำหลักตอนนี้คือคำถามที่2แต่เราจะทิ้งคำถามที่1ไม่ได้เพราะบอกว่ารัฐสภาต้องร้องขอเพราะฉะนั้นรัฐสภาต้องมีมติพอมีมติแล้วนะเราจะได้2คำถามส่งเป็นคำถามที่2และคำถามที่1พ่วงไปให้ครม.ถ้าส่งได้นะครับท่านประธานครับเวลาที่ผม คำนวณไว้คร่าวๆวันที่12ธันวา ส่ง แจ้งนายก และกรรมการเลือกตั้งทำไม12ธันวาครับเพราะ สิ่งที่เราเป็นกังวลนะครับเราต้องทำประชามติ การทำประชามติ ยึด พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะครับมาตรา 9 วงเล็บ 1 ที่ว่าด้วยการทำเรื่องรัฐธรรมนูญประกอบกับมาตรา 10 ถ้าพรบประชามติที่แก้ไขเพิ่มเติม ยังไม่โปรดเกล้าลงมา ถ้าโปรดเกล้าลงมาอันนี้เงื่อนไขคลายเวลาครับ60ถึง150 วัน แต่ถ้าไม่คลายมาวงเล็บมาตรา 10 บอกว่า 90 วัน ถึง 120 วัน เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นครับเขานับตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมเป็นต้นไปครับ 90 วัน เราเผื่อถึงวันที่ 22 มีนาคมมันจะเข้าสู่กระบวนการสามารถทำประชามติได้ในวันเลือกตั้งทั่วไปผมเลยกราบเรียนท่านประธานฝากเป็นข้อสังเกตและให้ทางที่ประชุมบันทึกไว้เพื่อจัดทำวันนอเวลานอเวลาวอเนี่ยให้ชัดเจนตามนี้ถ้าคลาดเคลื่อนจากนี้เราจะมีปัญหาครับความเป็นจริงความต้องการรัฐธรรมนูญของเราจะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะมันไปทำประชามติไม่ได้สุดท้ายครับท่านประธานครับ สิ่งที่ผม อภิปรายมาทั้งหมดเพียงมุ่งหวังฝากท่านประธานไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติให้ช่วยรับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้ง3ฉบับโดยพิจารณารวมทั้งหมดรับมติรวมทั้งหมดและตั้งกรรมาธิการใช้ร่างเพื่อไทยเป็นร่างหลักและสุดท้ายครับ จะสำเร็จหรือไม่ การแก้ไขตรงนี้จริงจังจริงใจหรือไม่ ฝากกรรมาธิการครับไปต่อสู้ ให้ได้มาซึ่ง ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม หมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่สะท้อน ที่บอกถึงการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดและหลีกเลี่ยง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือมาจากพวกใดผู้หนึ่งที่หวังจะ ที่ผมเคยอภิปรายไว้ตรงนี้ต้องขออนุญาตใช้อีกครั้งครับ ที่หวังว่าจะกินรั่วประเทศ ตรงนี้เราต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด ในชั้นกรรมาธิการและ ฝากไปยังพี่น้องประชาชนครับต้องเฝ้าติดตาม1 เดือนในชั้นกรรมาธิการทั้งต้องติดตามเลย ถ้าร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมีลักษณะบ่งชี้ว่าจะได้สสรที่มาจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการเฉพาะ และเข้าข่ายที่จะกินรวบ เราต้องต่อสู้ในนามพี่น้องประชาชน เพื่อให้ข้อมูลและถ้าไม่สำเร็จ ตั้งธงรณรงค์บอกกับพี่น้องประชาชนว่าประชามติเราจะไม่ผ่าน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนด้วยความขอบคุณยิ่งครับ
ครับท่านนาวาตรีวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณครับเชิญครับ